เออสวัสดีฮะท่านผู้ชม ผมมาเล่น เอ็มนี่นะครับ เกมอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้จักชื่อผม ลองมาเล่นดู โอ้โห ภาพจริงผมเคยเล่นจนจบเกมเลยนะครับ แต่ผมย้อนหลังเอามาลงคลิปมาถ่าย วู้วู้วู้ ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับผมพูดจริงมันน่าจะเป็นด่านอัปเดตหรือเปล่าด่านนี้ด่านอะไร ขอดิ แรก
รวยทอง
ดูดูดู เปิดเสียงก่อน อุ้ยอุ้ยลอย น้ำพอเสียง ขยับตรงนี้ไม่ได้ต้องผมพอเสียง เสียงส้นตีนเลยเชี่ยโอเค ขอขอโทษที่พูดคำหยาบ นี่แกดูแก เจ้าดำมี่เฮ้ยนี่ก็แห้งเหรอ ตกตายคาที่ ยังไม่ตายเหรอ เจ้าดัมมี่ได้ตายไปแล้ว ไม่รู้จุดยอดดัมมี่กันเหรอ ดัมมี่เออผมใช่ว่าแก๊งดำแล้วก็ไอ้พวกแก๊งดำโอ้โหผมจะตั้งฉายาพวกแก๊งนี้ว่าแก๊งดำนี่เลยพวกแก๊งดำ เย้สมลูกน้องแค่เยอะแค่ไหนแค่จะแพ้ฉันเหมือนเดิมเอาแรง เขาเรียกเขาเรียกแก๊งดำนี่กระจอกจริงๆเย้ อ๋อกอง นี่กองเหรอ ผมไปเล่นผมจะเป็นนักวางแผนชะตาให้ดู โอ้นักวางแผนสักอาจารย์ที่เดี๋ยวเตะกองเลย ลงมากอง ลงไปแล้วใช่ไหม แค่มีศัตรูมา ข้างหน้าจะมีกล่องข้างล่างนี่วะ นี่แน่แตกหนึ่งสวยไม่สวย จ้ากลายเป็นเดอะฮัก ชูฉันคือเดอะฮัก จ้า จ้า อ๋อเป็นไงล่ะ แหละร่างเดิม โอ้ยเสียงจะหายเลย อย่าให้ฉันโกรธแล้วสินะ อย่าโอ้โหแข็งชิบหายเลยกูไม่อยู่กับอีก แต่มันจะขยับขยื่นนิดเดียวก็ช่าง เขารีบเลยเย้โอ้ เฮ้ยมีไม้เบสบอล อืมจะเครื่องเก๊กดับดีแด้ไอพวกดำ ที่แด้ไอพวกขี้กากที่แด้โอ้ย ที่แด้ ไอพวกแก๊งดำ ต้องหดด่านสามก่อน นี่เก่งดำ ด่านนี้มี โอ้ขอจะสอนขอสอนน้องก่อนนะครับ ว่าจะหดด่านสามมันจะมีเหแม่เป็นบอลให้ยิบอยู่ ใช่ ด่านห้าเลยไอ้พูดผิดด่านสี่ด่านสี่ โอเคกูสอนน้องแล้วขอสอนน้องนะครับ หยิบไม้แม่บอลมาไม่น่าอยู่ทิมเลย เออ ลองว่า ที่เดจะไม้เป็นบอลที่เด คาราเต้ โอ้โหไอ้พวกนี่เด้พวกหมวก ฉันรู้เลยล่ะสไตล์ของเจ้านะไม่แพ้ข้าแน่นอน โอ้ยโอ้ยอัปคัดโอ้ยโคตรเท่เลย ตูตูตีเด้เตะตูดเลยเป็นไง ว้าขอสู้อย่างนั้นเอาไว้เป็นบอลมาสู้ก่อนดีกว่า เอามันปัดไม้มันบอลกูหาย ตู โอ้ยเจ็บชิบหายเลย เป็นไรเฮียอะไรซ่าเป็นเฮียอะไรซ่านี่แน่ นี่ก็ให้พูดคำหยาบขอโทษทีผมชอบพูดคำหยาบ อัดอัดไม่ได้ โอ้ โลอัปตันอเมริกา โอ้มีปืนช็อตกันให้ด้วย ปืนแดง จะบอกให้นะปืนนี่มันยิงไม่ได้จำกัดนะครับผมเคยเล่นอยู่ยิงได้แค่ไม่กี่นัดเองครับไม่รู้ว่ากี่นัดยิงได้เยอะมากนะ อีโอ้ผมปาปืน เห็นไงนักฉันคือนักแม่นปืนไงเมื่อกี้เคยปาปืนสิคนตายเลย โอ้ยยิงถังเขียวกลายเป็นฮัก ท่านคือมนุษย์กลายพันธุ์ฮ่า ฮ่าเป็นไงล่ะฮะเปลี่ยนอาวุธหยิบ แล้วก็กินยาโอ้โหดูกลายพันธุ์ยักษ์ โอ้มีขาเดียวด้วยเฮ้ หามนุษย์กลายพันธุ์ยักษ์เข้าลิฟต์ จะพูดเข้ามาแล้ว โอเค เฮ้ยยาปาปืนใส่เป็นไง นี่แหละนี่แหละเอ้ยฟาดเลยฟาดเลย เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ นี่เด้เป็นไง ขอเก็บเลือดแป๊บขอเก็บเลือดแป๊บโอเค เลือดเต็ม อย่าเอาไว้เป็นว่าใช้ปืนนี่แหละดีสุด โอ้ผมปาปืนสิมันเฮ้ย จะลูกโคตรเหรอ เออ เห็นเป็นไง โอ้จะ เด้อ
This is expert thinking.
เขายังไม่ข่าวเขา
Rocky thinking.
คิดสั้น
Only number counts in K P battles.
เกมนี้ก็มีนายอยู่กันอู้ ดาบคาตาน่าเหรอ อู้เหล็กเฉยเลย ที่ผมตอนถ่ายคลิปมันเหล็กนะครับแต่ท้าที่เครื่องผมมันเป็นแรมสี่อุ้ย โอ้โหแต่เครื่องไอ้เหี้ยโอ้ยแป้งกู พี่แป้ง อะฮือ พี่แป้งเลย โอ้ย นี่แน่ปัด ลูกกระสุนนี่แล้วก็ปาดาบใส่แล้วก็ แล้วก็ปาดาบใส่แล้วก็ปาลูกปืนใส่ เอ้ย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 ไอ้ หยิบปืนมาเรามาสู้ต่อ โอ้โหคนกระจอกเลยฮิฮูเองเอาใส่กระจอกมากเลย อู้ดาวที่เก้า ไม่รู้ว่ามีกี่ อี พี ท่านผู้ชมอู้ลิจาเหรอฮ่าเกลิจาแพ้ฉันเลย คาราเต้พูดผิดไม่ใช่นินจาหรอกโถแต่ก็เป็นวิชาคาราเต้กันเหรอย่ากระตุคาราเต้ตัวจริงเขาทำอย่างนี้ฮ่าเป็นไงล่ะ ยู เฮ้ย คาราเต้ตัวจริงเขาทำอย่างนี้ โอ้ตาเขาเรียกกินแล้วเขาอ่ะ คาราเต้อู้นี่แน่คาราเต้หัวหน้าคาราเต้เหรอโดนเตะตายเลยเป็นไงล่ะ เขารีบยูหู หยิบคาตาน่ามาแล้วก็ผลักกอง โอ้ พันเลย ฟันเลยค่ะ ฮ่าเป็นไงโอ้เกือบตาย ถ้ากูจะตายกูจะตาย ตามคาตาน่ากลัวมือ ดอกพี่อะไรเลย เกือบตายเลยเกือบตายแล้วผีบ้าว ดาบกูดาบกูจะ กูอยากได้ให้บอลโอ้โหย กูเลือดนิดเดียว ตีเด้ ตีเด้เฮ้ยไปจิบไปของมันลาลา ลุนลุนลุนเข้ามาสิ ตึ๊ชอะไรกูตาย พี่ก็พี่เลย เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ อืมผมไม่เกรงใจผมไม่กลัวหรอกไอ้พวกนี้ไอ้พวกขี้กาก เลิกไปจากการมันเอาจริงเลย ตีเลย ตีเลยฝ่ายแบบนี้เลย ชุบเว้ย นักเล่นปืนจะหยิบปืนไม่ทันไอ้โง่โอ้ยหยิบปืนทันแล้วไม่ได้พูดไปเลยจ้าจ้าจ้า ตีเลย ยี่ห้อ โอ้โหนี่คือด่านที่ไหนเนี่ยมันคือที่ไหนเนี่ย โอ้ฉันคือบอสนี่แหละ บอสกันเหรอทำไมแหวงใกล้เฮือบอสตายคาที่เลยท่านคือเก่งเกิน คือว่ามันจะขึ้นขนอนการสู้กับบอสเออ โหเก่งเกินไปอยู่ไหนแหละเฮือมันลอยกลางอากาศเลยเหรอนี่แหละไอ้พวกเหี้ยนี่ลอยกลางอากาศไปเป็นลูกผู้ชายเลยใช่แล้วจะไม่ใช่ลูกผู้ชายฉันกระเทย ไอ้ ก่อนผมจะเข้าลิฟต์อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ บ๊ายบายเฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ ผมแค่พูดเล่นเดี๋ยวก็ สิบ หานานี้มันก็จบแล้วก็อ๋อ แกล้งกูดีว่าหลอกกู เดี๋ยวคนพวกนี้จริงๆผมก็รู้แหละว่าหลอกผมแล้วผมเคยเล่นอยู่แล้วโอ้ยอ้าย เขาซามูไรเจ๊กกันเหรออืมซามูไรกับซามูไรนะเขาไม่แพ้กันหรอกอย่าก็ได้ วิชาของฉันแบบเก่งกว่าแกอีกอ้าเออ ไปเดินทางคือวิชาสูสีกันเออเออวิชาฉันจะฮึ ดีจังเลยวะอ้าเออ อ้าเออ อ้าเออวิชาตกต่ำกว่าปาดาบใส่เลย จิ๊บเออ การสู้กันนักดาบคนเดียว แต่ไม่ธรรมดา เออเอาชิบหายเออ เออ เอาใหม่คือการล้างแค้น ข้าคือนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกยา เออไอ้ เสร็จกู ตู้ตู้เป็นไงตายคาไทยเอา เออเกมมือใหม่เมื่อกี้แค่วอร์มเฉยๆล่ะ ย่าสองลุมหนึ่งใช่ไหม พวกนายไม่เป็นลูกชายเลยอ้าวกูตาย เจอกัน
ก็ปั่นไป